ครับ วันนี้ได้รับรายงานทาง ระบบสื่อสารจากทางท่านนายอำเภอครบุรีว่า ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับจาก ช้างป่าเข้ามาในพื้นที่ ก็ลงมา มาพบท่านนายอำเภอเพื่อเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงครับ ท่านนายอำเภอก็เลยพามาลงพื้นที่พบว่า ประชาชนในพื้นที่นะครับนำโดย ท่านพระอาจารย์นะครับแล้วก็ทางหน่วยงานของ กรมอุทยานเนี่ยก็ร่วมกับทางฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านนายกอบตนายกเทศมนตรีนะครับร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่ด้วยตนเองครับแต่ปัญหาอุปสรรคก็คือข้อจำกัดของพี่น้องประชาชนในเรื่องของ งบประมาณเพราะว่าต่างทุกคนเนี่ยต้อง เดินทางมาแล้วก็ใช้ค่าใช้จ่ายส่วนตัว ประกอบกับเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะเป็นอุปกรณ์ในการ ดูแลเรื่องความปลอดภัยดูแลเรื่องการ ทำโดยถูกวิธีในการที่จะไล่ช้างเนี่ยก็ยังขาดแคลนก็รับทราบปัญหาแล้วรับทราบว่าทางกรมอุทยานก็รับทราบปัญหานี้แล้วครับแล้วก็จะพยายามแก้ไขปัญหาอยู่ครับ